น้องคะสวัสดีค่ะเหมือนนะคะ มาพบพ้อกับสาวคำพลอยอีกแล้ว พี่น้องคะเกิดอะไรขึ้นทำไมตอนนี้มันมีข่าวข่าวดามงดราม่าข่าวข่าวแบบว่าอ่าเหมือนกับแบบไม่เข้าใจในคอนเทนต์หรือว่าเพิ่นอาจจะแบบว่าไม่ไม่ค่อยชอบในเรื่องราวที่อีหลาพูดมีหางเสียงอะไรทำนองนี้นั่นเองพี่น้อง เพราะว่าช่วงวันวันสองวันที่ผ่านมานะคะ ได้มีคลิปของนี่แหละ พี่อ่าเป็นพี่พี่ยูเลียก็คือเป็นบุคลากรนั่นแหละของเสียงหกนั่นแหละได้เอาคลิปมาลงกับเป็นแบบคอนเทนต์เล่นกับน้องสนุกๆนั่นเอง แล้วทีนี้ก็มีแฟนคลับนะคะ บอกว่าเออทำไมทำไมอ๊ะอายสกุณาพรถึงพูดไม่มีหางเสียงเลยลูก เนี่ยแหละพี่น้องคะแล้วทุกวันนี้ก็ยังแบบว่าเป็นอ่าเป็นประเด็นในการที่ออกมาโพสต์หลายท่านหลายคนที่อ่าเป็นแม่เนาะออกมา เอฟ ซี แม่แหละออกมาพูดว่าอาอายควรพูดให้มีหางเสียงนะลูก แต่ก็ถูกต้องแล้วค่ะพี่น้องคะควรพูดมีเสียงหางเสียง แต่ว่าในคลิปคลิปนี้นั่นเองก็คือเป็นคลิปที่ถ่ายคอนเทนต์เล่นกันกับน้องอ่าอยากให้แม่ๆเข้าใจตรงนี้บ้างนะคะ ก็คือเป็นคลิปนี้เลยของน้องยูเลียเสียงมีหกก็คือเป็นเพจนะคะของอ่าพี่ยูเลียเนี่ยเพิ่นออกมาพูดในเรื่องเล่าที่ว่าเออเนี่ยแหละภายนอกกลับบ้านไปเลี้ยงน้องชามินอะไรนี่เนี่ยเดี๋ยวจะเปิดคลิปให้ดูเป็นคลิปที่เป็นประเด็นเลยก็ว่าได้นั่นเองพี่น้องคะอ่าขออนุญาตคลิปนะคะจากเพจน้องยูเลียเนาะ
ข่อยบอกไปเรียกน้องไปเอาน้องเดี๋ยวนี้
อ่าพี่น้องคะสักครู่นะคะ
ว่าโดนเมื่อเด้อ
เนี่ยเนี่ย
ไม่ใช่ข่อยบอกไปเรียกน้องไปเอาน้องเดี๋ยวนี้
จ้า
น้องให้อูแว่อูแว่อยู่
น้องบ่ให้อย่ามาตัว
เจะคองอยู่นี่มันจะเห็น
ชามินบ่ให้ไหม
ให้ได้ยุ่ง
เขามีกล้องวงจรปิดจะมาเถียง
ยุ่งกัดยุ่งกัดเมื่อกี้นี่ให้บ่เบิ่งน้อง เมื่อเบิ่งน้องเดี๋ยวนี้ กันนะกันนะตีคนกันนะ หืมหืม โมโหจักมาเบิ่งน้องเลยนี่
แล้วพี่คือบ่ไปเบิ่งอ่ะ
ก็มาน้ำอายดิ
ต้องมานั่งในหลักเขาสิรับอยู่
ขี่รถมาดีๆตัว
โอ้ยมีกับ
อืม
ลงนี้
อ่านี่ค่ะพี่น้องคะ
เมื่อเดี๋ยวนี้
เป็นคลิปที่อ่าเป็นประเด็นนั่นเอง เพราะว่า ก็เห็นก็น่าจะเป็นคอนเทนต์นั่นแหละ เพราะว่าทางทางอ่าทางเพจเนาะก็ออกมาคอมเมนต์ว่าคลิปนี้คือเป็นการหยอกล้อเล่นกันนะคะ พี่กับน้องเล่นแบบนี้กันทุกวันอยู่แล้วอ่าแม่แม่ทุกคนด้วยสนุกนะครับ อย่าดราม่าแต่ก็ไม่ทันแล้วค่ะ มีดราม่ามาจนได้นั่นเองพี่น้องคะดราม่าคือเยอะมากๆเลยอ่าแต่ส่วนมากคนที่เขาแบบไม่ได้มีเรื่องดราม่าก็แบบเออน่ารักสนุกเออในเรื่องราวนี้ น้องก็พูดเพราะอยู่นะ บางคนก็ว่าอ่านั่นเอง แล้วทีนี้พี่น้องคะ ทางอ่าเป็น อ่าเป็นแฟนคลับนะคะบอกว่าน้องน่ารักค่ะแต่ยังไงก็อยากให้น้อง ก็อยากก็อยากให้น้องอย่าเถียงจะเล่นกันจริงก็คืออยากให้มันแบบว่าอย่าพูดกันแบบนี้มันจะเคยชินนั่นเองติดตามตลอดค่ะอืมพี่น้อง แล้วทีนี้น้องอายสกุณาพรก็ออกมาตอบกับคอมเมนต์นี้เลยตอบกับเองบอกว่ามันคือคอนเทนต์นะคะแม่แม่คะนะคะอ่า แฟนคลับที่เข้าใจก็ออกมาคอมเมนต์บอกว่าเนี่ยใช่จ้ามันแค่คอนเทนต์เมยน้ำข้นดิเขาไม่เข้าใจเนาะทำคลิปบ่อยๆนะคะหนูจิ๋วเนี่ยพี่น้องทางอ่ะพี่ยูเลียน้องบอกว่ามันคือคอนเทนต์นะคะปกติน้องก็พูดเพราะค่ะน้องรู้ค่ะว่าอันไหนควรพูดอันไหนไม่ควรพูดน้องคน friendly และตลกเข้ากับทุกคนได้อันไหนไม่ดีหนูต้องขอโทษต้องขอโทษด้วยนะคะ อ่าโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะนั่นเองพี่น้องคะอือหือแล้วแม่ฮันนี่ก็มาคอมเมนต์แล้วบอกว่าเออนี่ค่ะแม่ขอโทษนะคะอันไม่มีเจตนานะคะรักทุกคนค่ะเนี่ย เยอะมากพี่น้องคะในการแบบ อ่าโดนอ่าพี่ยูเลียเนาะโดนคอมเมนต์คือแบบตอบกลับ อย่างเชิงลบอะอย่างเยอะมากเนี่ยปล่อยให้เล่นบ้างเขามีพ่อมีแม่วสันพี่น้องคะเออ แล้วคนก็ว่าใช่ค่ะเขาปิดวงให้เขามีชีวิตของตัวเองบ้างเนี่ยก็มี เอฟ ซี ท่านนี้บอกว่าคอยเบิ่งตอนแรกก็ว่าน้องเว้าบ่ม่วนคิดไปคิดมากก็ให้โลกก็ให้น้องนั้นไม่โลกส่วนโตแน่ก็ได้ค่อยเถียงบ่ชนะมันก็ต้องใส่เสียงแบบนั้นอยู่แล้วละอีกอย่างก็บ่แม่นคำหยาบคายอีหยังน้องบอกว่ามันเป็นคอนเทนต์ก็ปล่อยผ่านในเด้อเดี๋ยวมันสิเป็นการกดดันให้น้องสิบ่มีความสุขเด้เออเฮาก็อยากเห็นน้องมีความสุขในวัยของเขานะคะน้องสิเครียดและก็กลายเป็นเด็กเก็บกดสงสารน้องอีหลีพี่น้องคะอยากจะแบบว่า เรื่องการเรื่องการพูดนี้ก็อ่ะถ้าน้องก็รู้อ่ะคิดว่าสมพลอยนะคะคิดว่าน้องก็รู้แหละว่าอันไหนควรพูดอันไหนไม่ควรพูดอันไหนเป็นคอนเทนต์อันไหนเป็นคอนเทนต์คือแบบเด็กก็น่าจะรู้แล้วเพราะว่าก็อยู่ป หก อายุสิบสองปีแล้วก็อยู่ป หกจะสิบสองปีแล้วเนาะก็ก็น่าจะรู้แล้วแล้วทีนี้แบบเออแฟนคลับเป็นก็บ่เข้าใจแหละบางคนแต่ว่า อ่าบางคนอยากแบบให้พูด จ้าพูดค่ะพูดให้อ่าเป็นเหมือนกับ ยังไงล่ะพี่น้องคะให้มันติดตัวอันนี้ก็อันนี้ก็เชื่อว่าน้องน่าจะพูดจนติดแล้วแต่ว่ามันเป็นเพียงแค่คอนเทนต์เป็นเพียงแค่การถ่ายทำที่สนุกสนานกันนั่นเองแต่ก็ไม่ได้จะเข้าข้างน้องหรือเข้าข้างทาง เอฟ ซี แต่ก็จะเป็นกลางๆนี่แหละค่ะเพราะว่า ก็ถ้าว่าทาง เอฟ ซี อยากให้น้องก็คือเพิ่นก็หวังดีแหละพี่น้องคะหวังดีว่าอยากจะให้อีลาพูดอย่างมีหางเสียงพูดอย่างมีแบบสัมมาคารวะในทางกลับกันในทางส่วนของน้องก็คือเป็นการที่ทำคอนเทนต์พูดคอนเทนต์เล่นสนุกสนานกันในการตอบโต้ตอบโต้ในการที่ว่าเออพูดคุยกันหยอกล้อกันเพื่อที่จะแบบว่าเอาชนะอย่างนั้นอย่างนี้ว่าหนูไม่ไม่ไปค่ะหนูรู้ว่าน้องมาร้องไห้นี่มันเป็นเรื่องปกติของเด็กเลยนั่นเองเชื่อว่าทุกคน ต้องเคยเป็นพี่น้องค่ะแบบว่าเถียงแบบเถียงอยากเอาชนะเถียงแบบว่าแบบเออหนูไม่ยอมนะหนูขอเล่นของหนูก่อนอะไรทำนองนี้นั่นเองอันนี้คือเข้าใจทั้งสองฝั่งทั้งแม่ เอฟ ซี แล้วก็ทั้งฝั่งอ่าของอาอายก็คือเข้าใจทั้งสองฝั่งเลยก็คือไม่ได้ว่าใครผิดใครถูกนะคะอันนี้คือออกมาชี้แจงให้ฟังเฉยๆบางท่านที่เพิ่นไม่รู้เพิ่นก็สิว่าแบบเออเป็นอย่างอีหลาคือว่ามีหางเสียงแต่กะโดยสรุปรวมแล้วก็คือคลิปคลิปนี้คือเป็นคลิปคอนเทนต์นะคะน้องก็ออกมาตอบแล้วทางเจ้าของคลิปออกมาตอบแล้วว่ามันเป็นคอนเทนต์ที่พูดคุยหยอกล้อกันนั่นเองรับชมเพื่อความสนุกสนานรับชมเพื่อความบันเทิงนะคะเนาะเพราะว่าเพิ่นกะช่วงนี้กับเป็นปิดวงเพิ่นกะสิได้ทายถึงเรื่องราวความน่ารักอะไรกับ การขับเคลื่อนชีวิตของน้องแหละให้ดูว่าวันนี้อีลาเตะบอลนะวันนี้ไปอย่างนั้นอย่างนี้นี่แหละอยากให้พี่น้องแบบเปิดโลกกว้างๆหน่อยในเรื่องราวนี้ว่าถ้าแบบสมมติใครจะคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์กันอย่างสุภาพด้วยนะคะเพราะว่าคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์ในนี้คือเหมือนกับบางคอมเมนต์น่ะก็คือถ้าเราเลื่อนไปเจอก็คืออาจจะแบบว่าทำลายบั่นทอนจิตใจคนที่เป็นอาอายน่ะเข้ามาอ่านได้หรือคนที่เป็นเจ้าของคลิปเข้ามาอ่านได้นั่นเองค่ะเพราะว่า คนดูในคลิปนี้ก็เกือบสามแสนพี่น้องค่ะเยอะมากเป็นคลิปที่ไวรัลจริงๆนั่นเองค่ะโอ้โหพี่น้องค่ะส่วนมากนี่แหละก็คือแบบว่าหยอกล้อกันน่ารักดีค่ะสองอ้ายน้องสองเอ๋ยน้องเนาะน่ารักที่สุดค่ะพี่โยเรียน้องอาอายพูดเพราะค่ะเป็นเด็กน่ารักเชื่อฟังคำสอนของผู้ใหญ่ โอ้โหพี่น้องน่ารักมากจริงๆส่วนมากแฟนคลับที่เพื่อนเข้าใจนะเพื่อนก็ไม่ได้มีอะไรหรอกค่ะพี่น้องคะแล้วคนกับว่าอีหลาอย่าเถียงผู้ใหญ่แบบนี้บ่น่ารักเลยตีเลยเถียงแบบนี้เดี๋ยวจะเคยตัวอีหลาเป็นคนของสังคมต้องทำตัวน่ารักให้เป็นแบบอย่างพี เอฟ ซี ทุกคนนะคะคนหูเด้อแล้วทีนี้พี่น้องคะทางน้องอาอายนะคะออกมาตอบกลับอีกเหมือนเดิมบอกว่าเป็นคอนเทนต์นะคะแม่ค่ะก็คือไล่ตอบกลับคอมเมนต์แม่ทุกคนพี่น้องนี่แหละยังไงก็ อ่าอ่าเรื่องคลิปนี้เนาะหรือว่าเรื่องการพูดมีหางเสียงก็คือมันเป็นคอนเทนต์นะคะแม่ค่ะไม่มีอะไรที่ไม่เกินเลยในการพูดเพราะไม่พูดเพราะคือไอายสกุณพรรู้แล้วว่าอันไหนควรไหนไม่ควรก็คือเราควรที่จะสนับสนุนหรือควรที่จะแบบทำความเข้าใจในเรื่องราวนี้กันอีกใหม่อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะพี่น้องเนาะนี่แหละสำหรับวันนี้นะคะก็มีข่าวข่าวเรื่องราวนี่แหละที่เป็นดราม่ายังไม่จบเลยในวันนี้นั่นเองมาพูดให้ฟังยังก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเดี๋ยวจะมาอัปเดตข่าวข่าวอีกครั้งหน้าค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ